สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้แอดมีแนวทางของธงชัย งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอนะคะ เลขหน้าปกให้เด่นไปที่ สี่ กับ แปด ค่ะ สามตัวก็จะมี หนึ่ง สี่ แปด นะคะ ชุดสองตัว วิเคราะห์รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ มี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า ค่ะ หน้านี้จะเป็นเลขเด่นของออมสินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขเด่นของธกสค่ะ อาจารย์เอียดห้วยยอดนะคะ ให้เด่นบนที่แปดกับเก้าค่ะ ชุดสองตัวก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สงขลาวิเคราะห์ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งนะคะ สี่ตัวมาตัวนะคะ มี หนึ่ง มีหก มีแปด มีเก้า มาสองตัวนะคะ จับคู่ให้เด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก เด่นหกก็จะมี หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า เด่นแปดก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า หาดใหญ่วิเคราะห์รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ มีหก มีแปด มีเก้า มีเจ็ด มาสองตัวนะคะ เด่นหกก็จะมี หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า เด่นแปดก็จะมี แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า เด่นเก้าก็จะมี เก้าสอง เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าเก้า จันทาออนไลน์นะคะ วิเคราะห์เลขท้ายสองตัว มีหก มีแปด มีเก้า มีศูนย์ แล้วก็มีหนึ่งค่ะ สูตรสำเร็จนะคะ ชี้เลขงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นที่หนึ่งที่สามที่เก้านะคะ ชุดสองตัวมีหนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งสองหนึ่งแปด สามศูนย์สามหกสามสองสามแปด เก้าศูนย์เก้าหกเก้าสองแล้วก็เก้าแปดค่ะ วิเคราะห์เลขรางวัลที่หนึ่งนะคะ เด่นไปที่แปดกับหนึ่งแต่วงกลมให้ ตัวเดียวที่แปดนะคะ ชุดสองตัวจับคู่ให้มีหนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งสอง แปดสามแปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้า สี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้า ชุดสามตัวนะคะมีแปดชุดดังนี้เลยค่ะ ศูนย์แปดเก้า หนึ่งแปดเก้า สองแปดเก้า สี่แปดเก้า หกสี่ห้า เจ็ดสี่ห้า แปดสี่ห้าแล้วก็เก้าสี่ห้าค่ะ หลักร้อยก็จะมีดังนี้นะคะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ มีหกมีเจ็ดมีแปด มีเก้า หลักสิบก็จะมี หนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า หลักหน่วยก็จะมี หนึ่งมีสองมีสามมีหก มีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปด ดับรางวัลที่หนึ่งดับไปที่ศูนย์นะคะ ดับเลขท้ายสองตัวก็ดับไปที่ศูนย์ค่ะ หยิบเงินนะคะ ให้เลขเด่นมาที่หนึ่งกับสี่ค่ะ ชุดสองตัวก็จะมี หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งสี่สามสี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดค่ะ สูตรธงชัยบนนะคะ เด่นไปที่สามกับห้าค่ะ ชุดสองตัวก็จะมีสามศูนย์สามหนึ่งสามหกสามแปดสามเก้า ห้าหนึ่งห้าสามห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปด ดับบนเจ็ดนะคะ สูตรยี่ปัวล่างนะคะ เด่นไปที่สามกับหนึ่ง จับคู่ให้สองตัวมี สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเก้า แปดศูนย์ค่ะ ดับล่างเจ็ดนะคะ ดับคู่บน ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าห้า ดับล่างนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์ สองสาม สองห้า สองหนึ่ง สองสอง สามสอง ห้าสอง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สามหนึ่ง ฝันพยากรณ์นะคะ แก้วค่ะ เลขมงคลเด่นไปที่ศูนย์กับหก สองตัวก็จะมี หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด สองเก้าค่ะ อาซอนะคะ ให้เด่นไปที่หกกับสองค่ะ ชุดสองตัวก็จะมี หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด สองเก้า ชุดสามตัวก็จะมี ศูนย์หกเก้า หนึ่งหกเก้า สี่หกเก้า แปดหกเก้าค่ะ สรุปฟันธงแปะกงนะคะ เด่นไปที่แปดกับเก้า ชุดสองตัวก็จะมี แปดสี่ แปดสอง แปดหก แปดแปด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ แล้วก็หกหก ดับคู่สิบนะคะ ห้าหนึ่ง สามห้า ห้าสามค่ะ วิเคราะห์เลขท้ายสองตัวเด่นไปที่แปดกับหกนะคะ มีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็เก้าแปด ก็หมดแล้วนะคะสำหรับหนังสือธงชัยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ